คุณวาลีเนาะคุณวาลีเป็นอะไรมาครับ
ตัวขาว
อะไรนะฮะ
ตัวขาว
อ๋อแล้วเป็นอะไรมากไหม
เอาไม่มากอ่ะ
ไม่มากใช่ไหม เอางี้ถ้าไม่มากเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะให้ยาหม่องไปนะ หมอว่ามันน่าแค่ช้ำๆแหละอ่ะเอานี่ไป
ทาแล้วหายเลยค่ะ
ทาแล้วหายเลยเป็นตรงไหนทาตรงนั้น
เป็นตรงไหนคะตรงนั้น
เออนะ อ่ะคนต่อไปนะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
อ้าวคนไข้มาพอดีเลยเชิญค่ะ
ขอเชิญค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเอ้าคุณยังไม่หายอีกเหรอ
คุณหมอสวัสดีค่ะ เหมือนจะหนักกว่าเดิมด้วยอะค่ะไม่เห็นดีขึ้นเลยคุณหมอ
เหรอ งั้นหมอขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
หึ ดูอะไรหมอ
ก็ก็ดูที่คุณเป็นไงฮะ
เป็นอะไรคะ
เป็นแผลไง
เป็นแผล
ก็คุณวันนั้นคุณหาหมอแล้วหมอก็จะขอดูแผลที่คุณตกเขาอะ
ฉันตกขาวค่ะคุณหมอตกขาวตกขาว
ฮะ ตกเขา
อุ้ยคุณหมอคะแล้วคุณหมอให้ยาอะไรคนไข้ไปคะเนี่ย
หมอให้ยาหม่องไปแล้วคุณน่ะ
สี่วันสี่คืนเลยนะคะหมอ
ทาตลอดเลยเหรอ
พัดลมสี่ตัวไม่อยู่คุณหมอ โอ้แสบดี
ที่แท้คุณคือเป็น
ตกขาวค่ะตกขาว
อ๋อไม่ใช่ตกเขา
ไม่ค่ะ
ก็วันนั้นหมอได้ยินคุณว่าตกเขา
ฉันไปผ่าฟันคุดมามันเลยพูดไม่ชัด
อืมงั้นผมขอดูหน่อย
โอ้คุณหมอชอบหยอก
ไม่มันต้องดูไม่ดูจะรักษาไงแล้ว
ฉันอายนะเนี่ย